ครับ สวัสดีครับ บ้านไร่พารวยครับ วันนี้มาพามาชมข้าวโพดนะครับ อายุ 90 วันนะครับ 85 85ถึง90 วันวันนี้นะครับ ผม ไม่แน่ใจผมนับวันผิดหรือเปล่านะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ ฝักเริ่มจะแก่แล้วนะครับ แต่ยังเป็นเม็ดน้ำนมอยู่นะครับ เม็ดน้ำนมก็คือเม็ดยังไม่แก่นะครับ ก็ฝักก็เริ่มแห้งนะครับ ก็ใหญ่อยู่นะครับ ก็ถือว่า GT 822 ก็ ฝักดีอยู่นะครับ ฝักถือว่าใช้ได้นะครับ นี่ครับ ฝักใหญ่ ฝักใหญ่หุ้มถึงนี่นะครับ แต่นี้มันมาเสียตรงมันมีฝักเหน็บขึ้นมาด้วยถ้ามีฝักเหน็บนี้ขึ้นมา ฝักตัวนี้จะเล็กแต่ไม่ใหญ่เต็มแต่ไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ว่าก็ ยังใช้ได้อยู่นะครับ มาดูฝัก ที่มันอยู่ อย่างนี้นะครับนี่ครับ เนี่ยสามฝักขึ้นมาหนีบกันขึ้นมาเลยเนี่ยมันจะทำให้ฝักหลักของเราเนี่ยมันฝักเล็กนะครับ ก็เดี๋ยวผมแกะไปแล้วจะให้ดูนะครับ นี่ครับ GT 822ครับ ถือว่าโอเคนะครับ ฝักขึ้นมาหุ้มถึงปลายเลยนะครับ เนี่ยครับฝักมันยังไม่เม็ดมันยังไม่แก่นะครับ มันยังไม่สียังไม่แดงเท่าไหร่นะครับ ยังเป็นออกเหลืองๆอยู่นะครับ ยังเป็นเม็ดน้ำนมนะครับ ก็เดี๋ยวปิดไว้ก่อนนะครับ ก็น่าจะอีก20กว่าวันนะครับ ก็น่าจะเก็บเกี่ยว ประมาณสัก กลางเดือนพฤศจิกานะครับ ผม เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นผลงานว่าจะได้สักกี่ตันนะครับ กับข้าวโพดแปลงนี้ ข้าวโพด10 ไร่นะครับผ่าแล้ง มาช่วงหนึ่งนะครับ นี่ครับ แต่ต้องสองก็ ฝักก็โอเคนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่มาก ก็ถือว่ากำลังดีนะครับ ก็ถืออยู่ในเกณฑ์ที่มาตรฐานนะครับ ไอ้ฝั่งนี้มันแห้งไปแล้วนะครับ ตรงนี้มัน นี่ปลูกก่อน100 กว่าปลูกก่อนอาทิตย์หนึ่งนะครับ เริ่มแก่แล้วนะครับ แต่ว่าจะเกี่ยวพร้อมกันนะครับ ก็เดี๋ยวให้มัน แห้งเต็มที่ไปเลย ก็จะเดี๋ยวความชื้นมันก็น่าจะดีนะครับ ยังไม่ได้เกี่ยวง่ายครับ ก็น่ากลางเดือนเกี่ยวพร้อมกันเลยนะครับ ผม อันนี้ก็เหมือนกัน GT 822นะครับ นี่ก็ GT 822นะครับ ฝักดีอยู่นะครับถือว่าดี ต้นก็ใหญ่ไม่ล้มนะครับ ช่วงนี้ก็ ลมมาแรงเหมือนกันนะครับ แต่ก็ยังไม่ล้มก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่าดีอยู่นะครับ ก็ไม่ได้ว่าเลวร้ายนะครับ ก็ไม่ได้ว่าพันธุ์อื่นไม่ดีนะครับ พันธุ์อื่นก็ดีเหมือนกันนะครับ อยู่ที่เราจัดการนะครับ เรื่องปุ๋ยเรื่องอะไรนะครับ เรื่องการเตรียมดินการให้ปุ๋ยนะครับ เนี่ยมาดูฝักนี้นะครับ ฝักใหญ่นะครับ ที่ขึ้นมาเดี่ยวๆเลย นะครับนี่ครับ ก็เท่าแขนได้ สมบูรณ์มากครับตอนนี้ รอลุ้นนะครับ จะได้อะไรสักกี่ตันนะครับ โอเคครับ ก็สั้นๆครับ ก็พามาชมข้าวโพด พันธุ์ GT 822นะครับ อายุ 90 85ถึง90 วันนะครับผมยังไงก็ขอขอบคุณรับฟังรับชมจนจบคลิปนะครับ สวัสดีครับ